กระแสอำนาจของโลกกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆแต่รุนแรงกว่าที่ใครคาดคิดมหามหาอำนาจดั้งเดิมที่เคยยืนอยู่บนยอดพีระมิดเริ่มเผชิญแรงสั่นสะเทือนจากผู้เล่นหน้าใหม่ที่ลุกขึ้นมาท้าทายอย่างเงียบงัน ทุกประเทศต่างรู้ดีว่าความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะสงคราม แต่เกิดจากยุทธศาสตร์การเมืองและเทคโนโลยีที่กำลังผลักโลกไปสู่ยุคใหม่ที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าผลลัพธ์จะลงเอยเช่นไร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศขนาดกลางหลายแห่งเริ่มขยับบทบาทขึ้นมาจากผู้ตาม กลายเป็นผู้กำหนดเกมอย่างเต็มตัว โลกไม่ได้มีเพียงมหาอำนาจสองขั้วอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นสนามแข่งขันของกลุ่มพันธมิตรใหม่ เศรษฐกิจใหม่และเทคโนโลยีใหม่ที่พลิกวิถีการใช้อำนาจแบบเดิมอย่างสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้ทำให้โลกอยู่ในสภาวะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเรียกว่า จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ที่อาจกำหนดทิศทางของมนุษยชาติไปอีกหลายทศวรรษ ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ของระบบโลก เริ่มผงาดขึ้นเป็นกำลังสำคัญในภูมิภาคของตนเอง การเคลื่อนทัพทางเศรษฐกิจการสร้างเครือข่ายการค้าและการพัฒนาเทคโนโลยีของพวกเขา กลายเป็นปัจจัยที่กำลังเปลี่ยนกติกาในระดับโลก การเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลางทำให้สมดุลอำนาจที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอนราวกับกำแพงที่แตกร้าวทีละน้อย ในขณะเดียวกันมหาอำนาจเดิมก็ไม่อาจนิ่งเฉย พวกเขาเริ่มเร่งขยายอิทธิพลทั้งทางทหารและเศรษฐกิจ พร้อมสร้างความร่วมมือเพื่อรักษาตำแหน่งที่ตนถือครองมานาน แต่การเคลื่อนไหวของผู้ท้าชิงรายใหม่กลับรวดเร็วและยากจะคาดเดา ทำให้การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันระหว่างประเทศใหญ่ แต่เป็นสงครามเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างแนวคิดและระบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความกดดันเริ่มก่อตัวในหลายพื้นที่ของโลก ไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงเส้นทางพลังงาน การควบคุมห่วงโซ่อุปทานการแข่งขันด้านอาวุธล้ำสมัยหรือการแข่งกันสร้างพันธมิตรทางการทูต ทุกย่างก้าวมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่พร้อมจะเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิภาคได้ภายในเวลาไม่นาน นักวิเคราะห์บางคนถึงขั้นเตือนว่าหากไม่มีการเจรจาที่รอบคอบ โลกอาจกำลังเดินเข้าสู่สงครามเย็นครั้งใหม่ที่มีผู้เล่นมากกว่าสองฝ่าย แต่ในด้านที่หลายคนมองข้ามการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับทุกประเทศ บางประเทศได้ใช้โอกาสนี้พัฒนาตนเองอย่างก้าวกระโดด ยกระดับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและการทหารเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนในอนาคต เมื่อโลกไม่มีขั้วเดียวทุกประเทศย่อมมีพื้นที่ให้สร้างบทบาทของตนเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่เริ่มมีอำนาจต่อรองมากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน การต่อสู้ของอำนาจครั้งใหม่กำลังเกิดขึ้นในทุกมิติ ตั้งแต่บนท้องฟ้าดินแดนทะเลไปจนถึงโลกดิจิทัลใครก็ตามที่ควบคุมเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้มากกว่า ย่อมเป็นผู้ได้เปรียบในศตวรรษนี้ โลกที่เราเคยรู้จักกำลังจะหมดไป และโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นจำนวนมากกำลังถือกำเนิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่มนุษย์จะปรับตัวทัน ท้ายที่สุดคำถามสำคัญที่สุดคือใครกันแน่ที่จะขึ้นมาเป็นกำลังใหม่ที่เปลี่ยนสมการของโลก และประเทศเล็กหรือประเทศกำลังพัฒนาจะรับมือกับความปั่นป่วนนี้อย่างไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ไม่มีอะไรแน่นอนและไม่มีใครควบคุมได้ทุกอย่างอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แอลมันกำลังพาโลกไปสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อน